อาลูกเราที่จอด ที่หน้าเซเว่นค่ะจอดรถหน้าเซเว่นตรงข้ามนะคะ เก้ากไก่ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ค่ะเก้ากไก่พสำเภาหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ค่ะกรุณาขยับรถค่ะผู้ปกครองจะออกนะคะ ขอรบกวนขยับตอนนี้เลยนะคะเก้ากไก่พสำเภาหนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะคะเก้ากไก่พสำเภาหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ค่ะ รบกวนขยับรถให้ตอนนี้เลยนะคะ
สกอร์ตอนนี้นะคะคุณครูนำไปแล้วค่ะสองศูนย์ หัวกินค่ะ ฟีโน่ค่ะฟีโน่ค่ะแต้มไปได้นะคะ
อันนี้ก็เป็นการแข่งขันนะครับ ผมกีฬานะครับ ระหว่าง ผู้ปกครองนะครับ ผมกับคุณครูนะครับ ผมเป็นกีฬาแชร์บอลนะครับ อ่าตอนนี้สกอร์
สกอร์ของคุณครูตอนนี้ค่ะสี่สองนะคะ
อ่าสกอร์นะครับ ผมฝั่งคุณครูนะครับ ผมนำไปแล้ว
ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่อ่อนข้อให้กับทางคุณครูของเราค่ะ
โอ้คุณครูวางยาวมาเลยนะครับ ผม เรียบร้อย
ลูกเรียนแล้วนะคะ ตัวแทนของสีม่วงค่ะ
นะครับ มีการขอเปลี่ยนตัวนะครับ ผมผู้ปกครองขอเปลี่ยนตัว อ่านะครับผมฝ่ายผู้ปกครองขอเปลี่ยนตัวนะครับผมเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม ตอนนี้ฝั่งคุณครูก็นำอยู่นะครับลูกนี้จะรอดไหม เรียบร้อย นะครับผมตอนนี้ฝ่ายคุณครูก็นำอยู่นะครับผม อ่าโหฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมอ่าคุณครูได้อีกแล้ว อ่าลูกนี้นะครับผมจังหวะนี้ฟาวนะครับฟาว อ่านะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับผม ทำการบุกขึ้นมาแล้ว
ขอความร่วมมือนะคะ เด็กๆจะไม่เข้าในสนามนะคะเพราะตอนนี้มีการแข่งขัน ขอฝากคุณครูประจำสีนะคะ
โอ้
ช่วยเช็คเด็กนักเรียนของสีของคุณครูด้วยนะคะ
ฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมจะได้ไหม อ่านะครับผมบอลออกไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมไม่ได้นะครับ อ่าฝ่ายคุณครูนะครับผมเป็นฝ่ายที่จะนะครับผมเริ่มเล่นขึ้นมา ครูวางไกลมา อ่าจังหวะนี้นะครับผมฝ่ายผู้ปกครองฟาว โอ้ ได้ไหมได้ไหมโอ้โห นะครับผมตอนนี้ฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมตามตีขึ้นมาแล้ว
แปดต่อสี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะผู้ปกครองนะคะ สงสารคุณครูด้วยนะคะ
นะครับตอนนี้นะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมฝ่ายผู้ปกครองเป็นฝ่ายบุกนะครับผมลูกนี้จะรอดไหม โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมเก็บไปอีกนะครับผม อ่าจังหวะนี้นะครับคุณครูบุกขึ้นมาครูหนุ่มนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้ไม่ได้นะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมจะเป็นฝ่ายบุกนะครับ อ่านะครับผมตอนนี้ฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมเป็นฝ่ายบุกขึ้นมานะครับผม รอดูนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมจะสามารถทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับผมหกต่อแปดนะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับตามหลังอยู่จังหวะนี้โอ้โห นะครับผมคุณครูครูวางยาวขึ้นมา นะครับบอลออกไปนะครับผมตอนนี้ผู้ปกครองนะครับผมนำอยู่คะแนนนะครับผมหกต่อแปด นะครับสูสีคู่คี่กันมามากเลยนะครับผมเกมนี้ อ่าจังหวะนี้ผู้ปกครองนะครับผมส่งบอลขึ้นมา อ่าได้บอลนะครับผมโยนลูกนี้ โอ้โหนะครับผมพลาดไปนะครับผมลูกนี้อ่าฝ่ายคุณครู ลูกบุกขึ้นมาบ้าง ยิงไกลเรียบร้อย ตอนนี้ฝ่ายคุณครูนะครับผมนำไปแล้วนะครับผม สิบต่อหกนะครับ อ่าจังหวะนี้จังหวะนี้ได้ไง อ่านะครับผมจังหวะนี้ฟาว โอ้โหผู้ปกครองจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวนะครับผมฝ่ายผู้ปกครองนะครับผมเฉียดไปนิดเดียว คุณครูบุกขึ้นมาแล้วนะครับผมเกมนี้ อ่าจะเป็นยังไงรอดไหม โอ้โหนะครับผมโดนปัดออกมาได้เอาฝ่ายผู้ปกครองบุกแล้วทีนี้ อ่าบอลออกไปนะครับผมตอนนี้โอ้โหคู่คี่กันมากนะครับผมตอนนี้เกมกำลังดูเดือดมากนะครับผมทั้งฝ่าย ผู้ปกครองและฝ่ายคุณครูนะครับผมต่างไม่ยอมกันเลยนะครับ อ่าคุณครูนะครับผมได้บอลขึ้นมาจังหวะนี้นะครับผม โอ้โหลูกนี้โอ้โห นะครับผมลูกนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมผู้ปกครองนำไปอีก นะครับผมสองแต้มนะครับผมเป็นสิบสองนะครับผมเป็นสิบสองแต้มแล้ว โอ้คุณครูได้อีกแล้วนะครับผมคุณครูได้บอลมาอีกแล้ว เอาโหหลอกสองเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับผม อ่าคุณครูนำไปอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมน่าจะสกอร์นะครับผมตอนนี้ทิ้งห่างออกไปแล้ว โอ้โหสนุก อ่าผู้ปกครองลูกนี้โอ้โห นะครับผู้ปกครองตามตีขึ้นมาอีกนะครับสองคะแนน นะครับกรรมการดูเวลาแล้วนะครับผมตอนนี้ จังหวะนี้จะรอดไหม โอ้โหรอดนี้นะครับผมโดนปัดออกมาได้ โอ้ โอ้โห โอเค นะครับผมจบเกมนะครับผมจบเกมไปแล้วนะครับผมตอนนี้สกอร์นะครับ อ่าคุณครูนำนะครับผมสิบสี่ต่อแปดคะแนนนะครับผมเย่ นะครับก็เป็นการแข่งขันกีฬานะครับผมกระชับมิตรระหว่าง นะครับผู้ปกครองกับทีมคุณครูโรงเรียนนะครับผมขุมทองวิทยานะครับผม อ่าผลปรากฏว่าฝ่ายคุณครูชนะไปนะครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะคือ
โอ้โหก็จะมีนะครับผมก็จะมีการมอบเหรียญรางวัลด้วยนะครับ
เวลาการแข่งขันของกีฬากระชับมิตรระหว่างผู้ปกครองและคุณครูนะคะของการแข่งขันค่ะ ในปีนี้นะคะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ค่ะที่คุณครูชนะผู้ปกครองนะคะ
เอ้คุณครูชนะไป
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูของเราด้วยค่ะ ปีแรกเลยนะคะที่